รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้นะครับหนีเที่ยวกันจะพาคุณผู้ชมไปเล่นของสูงกันครับ ผมจะพาไปชมห้อง Suite ที่สูงที่สุด สปาที่สูงที่สุด ห้องอาหารจีนที่สูงที่สุดในโลกนะครับที่ The Ritz Carlton Hong Kong แค่นั้นนะครับยังไม่สูงพอครับ เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูจุดชมวิวพาโนรามาของฮ่องกงที่ The Peak กันนะครับเอาให้สูงสูงสุดๆกันไปเลย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเสียวกันครับ
ห้อง Suite ที่สูงที่สุดและก็น่าจะใหญ่ที่สุดที่หนึ่งของโลก ราคาต่อคืน หกแสนบาท อันนี้เป็น shower ที่ควรได้ลงใน Guinness Book ว่าใหญ่ที่สุดในโลก มีเงินเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะนอนคืนละห้าหกแสนได้ วิวที่สุดอ่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทต่อคืน เพราะที่นี่คือสปาที่สูงที่สุดในโลก วิวสวยมากจริงๆอ่ะ แล้ววันนี้วันที่เราโชคดีเนาะ วิวเคลียร์แทบจะแบบ ผมอยู่ในร้านอาหารจีน ซึ่งได้สองดาวมิชลินครับ มันอยู่บนชั้น หนึ่งร้อยสอง มันสูงที่สุดในโลกนะครับ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า เลือกเป็น เน้นธรรมชาติ เลือกยูฟาร์ม
ผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ในร้านอาหาร จีนซึ่งได้สองดาวมิชลินครับก็จะมีไม่กี่ร้านนะครับที่เป็นร้านที่ได้มิชลินสตาร์ที่เป็นอาหารจีนอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นได้สองดาวร้านนี้ชื่อว่าทินลุงฮีนมันมีที่มาของชื่อ ทินเนี่ยแปลว่าสูงครับ แน่นอนมันอยู่บนชั้นหนึ่งร้อยสองมันสูงที่สุดในโลกนะที่นี่สูงที่สุดในโลกลุงแปลว่า มังกรฮีนแปลว่าร้านอาหารจริงๆแล้ววันนี้เชฟเนี่ยเขาเตรียมเซตเป็นเซตเมนูเจ๋งๆให้เราแต่ว่าอันเนี้ยนอกเมนู ทาง พี อาร์ เขาบอกต้องกินผมบอกทำไมเพราะว่ามันเป็นที่แรกที่ เชฟเนี่ยเขาใช้ Iberico pork ก็คือหมูหมูดำอ่าหมูดำจากสเปนเอามาทำแล้วใช้ส่วน shoulder แล้วมันจะนุ่ม แล้ว traditional แล้วเนี่ยหมูแดงถ้าเราเคยเห็นทุกที่ในโลกถ้าไม่ดีมากจะหั่นบางเฉียบเพราะว่ามันเหนียวเขาก็เลยหั่นบางแต่เขาบอกว่าของเขาอ่ะมั่นใจเขาเลยหั่นหนาปักเลย โห โหดอ่ะมันมันละลายหายไปเลยหอมอ่ะแล้วมันนุ่มอ่ะ สุดว่ะมันเหมือนคนที่ชอบกินเนื้อแล้วเรากินโกเบอยู่อย่างเงี้ยอืม หมูโกเบ ประมาณนี้ โอ้โหอร่อย เขาบอกว่าฮะเก๋าที่นี่เนี่ย เชฟเขาใช้วิธีเขาเรียกว่า thirteen fold
คือคือม้วนสิบสามที
ม้วน จับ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 สิบสามที
อืมซึ่งเป็น traditional ของฮ่องกง
เกิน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 นี่ทิ้งเลยนะ
traditional ของเขาเลยว่าต้องม้วนสิบสามที
วิธีการทำต้องต้องต้องเขาเรียกว่าทบสิบจีบสิบสามที
จีบสิบสามที
จีบสิบสามทีถ้าไม่ติดคือแย่แล้ว ตกลงมันไม่ที่สิบสามนะคุณลีสิบสอง
อ้าว
ไม่เป็นไร
แถมให้เขาเชย
แต่ว่าเขาบอกว่ามันแค่บังเอิญแล้วก็มันเป็นเลขที่สวย
ค่ะ
Some turn
ประมาณประมาณ สิบสองสิบสาม
because because by hand by hand cannot figure or the twelve.
พอดีเป๊ะ
Yeah.
อ่าบัตรถ้าถ้าน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้มันก็แน่นไปเยอะไปแข็งไปอะไรเงี้ยคือนี่คือพอดี วู้อันนี้คีบมาไม่ปกตินะ ขนมผักกาดปกติมันจะนุ่มๆ
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากเชฟนะครับออกมาต้อนรับนั่งพูดคุยกับพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับร้านทินลุงฮีนเนี่ยนะครับ เป็นร้านอาหารจีนที่สูงที่สุดในโลกนะครับ จะขอไม่อธิบายแต่ละเมนูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีโอกาสมาฮ่องกง ผมแนะนำว่าต้องมาลองชิมครับ เขาตกแต่งได้หรูหราอลังการและสามารถมองเห็นวิวอ่าวฮ่องกงจากชั้น หนึ่งร้อยสอง ด้วยครับ ตอนนี้นะครับพวกเราจะพาชาวหนีเที่ยวกันขึ้นรถรางไปจุดชมวิว The Peak ที่อยู่ด้านบนยอดเขา Victoria Peak ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในฝั่งฮ่องกงนะครับโดยมีความสูงประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลครับวิธีขึ้นไปครับก็ซื้อตั๋วราคาไปกลับคนละ ห้าสิบสอง ฮ่องกงดอลลาร์นะครับก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ รอคิวขึ้นรถรางหรือ tram นะครับซึ่งอาจใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็แล้วแต่จังหวะว่าช่วงนั้นคนเยอะหรือน้อยนะครับส่วนรถรางเนี่ยก็จะมาทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาที และระหว่างที่เรานั่งรถรางขึ้นไปนะครับก็จะสามารถมองเห็นวิวสวยๆของฮ่องกงในขณะที่ขึ้นไปบน The Peak ได้ด้วยครับ ภายในของ The Peak นะครับก็จะมีร้านอาหารมีห้างแหล่งช้อปปิ้งโดยชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็น Sky Terrace สี่สองแปด เป็นจุดชมวิวที่อยู่สูงสุดนะครับมีความสูง สี่ร้อยยี่สิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลตามชื่อเลยนะครับเราจะสามารถมองเห็นวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับจริงๆแล้วนะครับบนนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจอีกมากครับเช่น The Sky Gallery Peak Tram History Gallery และ Madame Tussauds Hong Kong ครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาเราน้อยเราก็เลยเอาวิวมุมสูงมาฝากแทนนะครับ สำหรับอัตราค่าเข้าชมก็ขึ้นอยู่กับช่วงเทศกาลครับใครที่จะมาก็ขอให้แนะนำเข้าไปเช็คราคากันที่หน้าเว็บของ The Peak กันได้เลยเพราะที่พวกเรามาเนี่ยของเราเนี่ยเป็นราคารวมครับขึ้นรถรางแล้วก็มาเข้าที่ Sky Terrace ก็จะราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทไทยครับ ผมขอแนะนำครับว่าให้ขึ้นไปในช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเพราะเป็นช่วงที่แสงกำลังสวยและก็ควรมากๆครับที่จะรอชมการแสดง Symphony of Lights ด้วยสวยสุดๆแต่ว่าคิวสำหรับรถรางขาขึ้นและลงในช่วงเวลานี้ก็แน่นอนครับเมื่อมันดีที่สุดคนก็จะเยอะหน่อย เราจะจากกันไปด้วยภาพวิวกลางคืนของฮ่องกงกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น เพิร์ฟ ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง หนีเที่ยวกันนะครับ จะขอพาแนะนำที่เที่ยวเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องไปเช็คอินเมื่อมาที่ฮ่องกงนะครับ กับบรรยากาศโรแมนติกและความหรูหรา อายุนับร้อยปีที่ตึกแห่งนี้ครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Heritage ซึ่งตั้งอยู่จิมซาจุยเลยนะครับ ตึก หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Heritage เนี้ยถูกสร้างมาในปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ครับ ก็จึงเป็นที่มาของชื่ออาคารนี้ ตัวอาคารเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์อังกฤษผสมผสานกับอาคารแบบวิกตอเรียและนีโอคลาสสิกที่แห่งนี้นะครับเคยถูกใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของตำรวจชายฝั่งฮ่องกง แต่ปัจจุบันครับได้เปลี่ยนมาเป็นห้างและก็โรงแรมครับ ขอเล่าประวัติอาคารแห่งนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับ ในอดีตอาคารแห่งนี้นะครับถูกออกแบบมาให้บริเวณชั้นล่างเนี่ยสามารถเก็บความเย็นได้ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีเครื่องปรับอากาศภายในอาคาร เคยมีคุกเอาไว้ขังพวกโจรสลัดแล้วก็พวกลักลอบขนของเถื่อนด้วยนะครับ ในปัจจุบันตึก หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Heritage แห่งนี้ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งระดับ World Class เป็น boutique hotel ที่ตกแต่งอย่างทันสมัยนะครับ ในส่วนของห้างร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายนาฬิกาแบรนด์หรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rolex หรือ Cartier นะครับ และในเวลากลางคืนนะครับ อาคารแห่งนี้ก็จะเปิดไฟสวยงาม สามารถเดินถ่ายไฟรอบๆบริเวณอาคารได้ ใครที่ชอบถ่ายภาพสวยๆ แนะนำเลยครับ ออกมาภาพสวยแน่นอน
ตอนนี้คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมา เดินเล่นมาทัวร์เอ่อเขาเรียกว่า ห้อง Suite ที่ สูงที่สุด และก็น่าจะใหญ่ที่สุดที่หนึ่งของโลกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ The Ritz Carlton Hong Kong ในห้องที่มีชื่อว่า The Ritz Carlton Suite ซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมจะสังเกตได้ครับว่า เราจะเห็นวิว ผมจะบอกว่าสามร้อยหกสิบคงไม่ได้แต่ว่าวิวเนี่ยมันเยอะจริงๆครับคือมันทั้งห้องอะครับมันอยู่ของหัวมุมนะฮะแล้วก็มองลงไปทุกที่ คือทุกที่เนี่ยเตี้ยไปหมดเลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด มองลงไปตึกที่สูงๆที่ สี่สิบห้าสิบ ชั้นมองไปเหมือนไม้จิ้มฟันอยู่ข้างล่างนะครับเอ่อห้องนี้เนี่ยจะถามว่าพิเศษยังไงเหรอใหญ่สี่ร้อยกว่าตารางเมตรราคาต่อคืน หกแสน บาท สิ่งที่เขาให้มากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวตามผมมานอกเหนือจะมีจากโต๊ะกินข้าวที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เหมือนอยู่บ้าน จะบอกว่าเหมือนอยู่บ้านก็ไม่ได้เพราะบ้านไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าห้องรับแขกก็ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะฮะแล้วก็วิวขนาดนี้นะครับที่คุณผู้ชมจะเห็นอยู่นะฮะสูงสูงนะฮะแต่ก็ยังสูงสู้ที่นี่ไม่ได้นะฮะก็คือตึก ไอ เอฟ ซี นะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็มี mall อยู่ข้างใต้เหมือนกันนะฮะที่นี่ตึก ไอ ซี ซี แล้วก็มี shopping mall อยู่ข้างใต้เหมือนกันเอ่อผมได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยเอ่อสองคืนแล้วนะฮะ ไม่ต้องตกใจไม่ได้อยู่ห้องนี้แต่อยู่มาสองคืนแล้วนะครับที่โรงแรม Ritz Carlton แล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ทราบครับว่าที่นี่เนี่ยนอกนอกเหนือจากว่าโรงแรมดีแล้วแล้วก็ location ใช้ได้นะครับคือมันอยู่ไม่ได้ไกลจากจิมซาจุยอะไรมากนักนะฮะแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมว่าปกติแล้วตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับชอบเดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งในแบบจิมซาจุยเพราะว่ามันมีแบรนด์เนมแล้วก็มีของอะไรให้เลือกเยอะใช่ไหมครับ พอมาที่นี่ผมเดินลงไปข้างล่างครับคุณผู้ชมที่มันมี mall ที่ connect กับที่นี่ mall ที่ connect กับที่นี่มีทุกอย่างเหมือนที่เราไป ไอ เอฟ ซี Mall หรือเราจะไปที่จิมซาจุยแต่ข้อดีกว่าคือของเยอะกว่าคนน้อยกว่าร้านใหม่กว่าร้านสวยกว่า คือสรุปแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าที่นี่เนี่ยข้อเสียคือมันต้องอยู่ไกลจากช้อปปิ้งแต่ผลปรากฏแล้วเนี่ยถ้าเราชอบช้อปปิ้งพวกแบรนด์เนมอยู่แล้วผมก็ว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป ที่อื่นเพราะว่าผมว่าฮ่องกงเป็นประเทศที่ค่อนข้างแปลกอย่างหนึ่งครับคือหลุยส์วิตตองเหมือนร้านนวดเลยมีทุกที่ ในแบบ ทุกๆเดินไปสิบเก้ามีอีกแล้วอ่ะคือประเทศเจริญมากจริงๆนะครับ นี่คือส่วนของห้องนอนคุณผู้ชม ซึ่งจะเห็นได้ว่า ใหญ่ แต่ไม่ใหญ่ จนเกินไปเพราะว่าใหญ่แบบไม่ไร้สาระ นะครับ เอ่อห้องนี้นอกเหนือจากความพิเศษของการที่ห้องใหญ่แล้วเป็นห้องที่ดีที่สุดที่นี่แล้วนะครับก็มีโต๊ะทำงานให้ walk-in closet นะฮะแล้วก็โอ้ ห้องน้ำก่อนจะไปห้องน้ำเดี๋ยว insert โต๊ะทำงานให้เพราะว่ามันสุดยอดจริงๆมีจอโทรทัศน์เนี่ยสี่จอด้วยกันนะฮะรวมเป็นหนึ่งลองนึกภาพถ้าเรานั่งดูบอลหรือว่า คุณผู้ชมท่านไหนอาจจะแบบ เล่นหุ้นเยอะอะไรเงี้ยคราวนี้ได้ดูทั้งกระดานเลยรับรองเพราะว่ามันมันใหญ่จริงๆอ่ะ ในส่วนของห้องน้ำครับคุณผู้ชมเอ่อเห็นประตูเยอะแยะอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ประตูที่จะเดินเข้าไปล็อบบี้นะฮะเป็นประตูอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยสนุกดีโอ้เป็นห้องน้ำ นี่ โอ้ย เปิดเองเปิดเองแล้วก็ถ้าเดินไปฉี่มันเปิดไหม ไม่เปิด นี่ปกติมันจะมีอย่างนี้อย่างนี้นี่ นะสนุกดีประตูเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ไปไหนเนี่ย อ่ะเปิดไงเนี่ย เดี๋ยวนะครับอ่ะ มีอีกเว้ยอ๋ออยู่นี่ใหญ่ อ๋อนี่มีอีกอันนึงครับไม่ต้องแย่งกันสนุกจังเลยอ่ะ แค่เข้าห้องน้ำยังสนุกเลยมีอีกกว่านี้ เอ้ยผมว่าจะอะไรอื่นอะไรเยอะ อ๋อมีซาวน่านะครับโอ้โหใช่เลยนะ อืม อันนี้รู้สึกอบอุ่น เจ๋งมากเลยอันนี้ชอบ อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เขาให้ทุกวันก็คือนี่ครับสปา คือจะมีคนมานวดในห้องเราเนี่ยส่วนตัว ทุกคืน ไม่ทุกคืนสิทุกวันจะตอนไหนก็ได้อะเรื่องของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมแอบถามเขาก็คือว่า ใครเหรอมาพักห้องแบบนี้คือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องเป็นเอ่อ เชื้อพระวงศ์หรือว่าเป็นระดับเอ่อ เขาเรียกว่านะ Head of State นะฮะนั่นก็คือพวกสมมติเป็นนายกหรือประธานาธิบดีสหรัฐอะไรอย่างนี้นะฮะหรือเป็นแบบดาราฮอลลีวูดดังๆหรือเป็นเจ้าชายจากซาอุดีอาระเบียอะไรอย่างเงี้ยฮะคือต้องรวยๆมากๆก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ว่า วันนี้ก็เต็มผมบอกฮะเต็มยังไงอ๋อวันนี้ห้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกห้องในโรงแรม ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้เป็น shower ที่ควรได้ลงใน Guinness Book ว่าใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ไปไหนอะเป็น shower และ steam room โอ้โหอาบน้ำนี่เหมือนอยู่ในแบบ มีน้ำตกมาตรงนี้ด้วย พุ่งมาจากตรงนี้ด้วย พุ่งมาจากตรงนี้ตกมาจากตรงนี้ตกมาจากตรงนี้ตกมาจากตรงนี้และเป็น steam room ด้วย สุด ยืนคิดอะไรอยู่ปะ ต้องมีเงินเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะนอนคืนละห้าหกแสนได้ มีพันล้านจะใช้ไหม ไม่มีหมื่นอ่ะ มีพันล้านไม่ใช้แล้วเนี่ย No. ปกติของฮ่องกงนะฮะคุณผู้ชมคือเราต้องมองจากข้างล่างขึ้นข้างบนแต่ว่าที่เข้ารูปมาไว้ที่นี่เนี่ยเพราะที่นี่เนี่ยวิวจะไม่เหมือนที่อื่นคือมันจะมองจากข้างบนลงข้างล่างก็เลยเป็นเหมือนกับอาร์ตสักอย่างหนึ่ง ประมาณนี้ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาอยู่อีกห้องหนึ่งนะฮะซึ่งน่าจะเป็นห้องที่ กระทัดรัดกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ก็ไม่กระทัดรัดเพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรครับห้องนี้มีชื่อว่า The Carlton Suite นะฮะ ซึ่ง ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทต่อคืนนะครับแล้วก็วันนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับอีกประมาณ สิบห้า นาทีจะมีคนมาเช็คอิน นี่ ห้องก็จะเหมือนประมาณเดียวกับห้องเมื่อกี้ครับวิวสวยงามมากแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ bay window สามารถนั่งได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีห้องรับแขกมีโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็ห้องน้ำที่สวยงาม ตามมาเลย มี walk-in closet นะครับ เดินเข้ามาในส่วนของห้อง master bedroom นะฮะก็มีโต๊ะแต่งหน้ามีโอ้อ่างน้ำที่สามารถนั่งดูทีวีได้นะครับชิวๆซึ่งอันนี้แต่อันนี้ไม่แปลกหลายๆที่ก็มีไม่ว่าจะแพงไม่แพงส่วนใหญ่ก็มีนะฮะห้องผมเล็กกว่านี้ก็มี อันนี้ไม่น่าจะมี steam โถส้วมไม่เปิดเอง อ่ะแต่อีกอันหนึ่งคุณผู้ชม ที่ผมว่ามันเป็นไฮไลท์ของทุกคนชอบแน่นอนก็คือเครื่องเสียง surround sound เห็นเลย วิวที่สุดน่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ ลูกค้าทุกคนที่อยู่ในระดับสวีทจะได้นะครับก็จะได้ Club Benefit นะฮะรวมไปถึงเขาก็จะมีห้องที่เป็น Club Room ด้วย คลับที่นี่ก็จะพิเศษมากกว่าที่อื่นที่ผมเคยเจอมาจากทั่วโลกนะฮะคือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับก็คือสามารถเข้าไป ทานอะไรหยิบอะไรได้ฟรีทั้งหมดดังนั้นเนี่ยมินิบาร์เนี่ยก็คือสรุปไม่ได้เสียเงินนะครับแต่ก็เขาก็คิดรวมไปแล้วครับรู้สึกจะประมาณถ้า average แล้วห้องธรรมดากับห้องที่เป็นคลับจะแพงขึ้นประมาณหัวละพันกว่าบาทต่อคืน สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะเรียนคุณผู้ชมก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าทำไมถึงได้เลือกมาฮ่องกงคนมาไปเยอะแล้ว ผมบอกได้เลยครับว่าสาเหตุที่เราทำเทปนี้ขึ้นมานะฮะเป็นเทปพิเศษในช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเราต้องการให้เห็นว่าแม้กระทั่งเราไปประเทศเดียวกันนะครับคนที่นำเที่ยวคนละคน feeling ก็ไม่เหมือนกันแล้วโรงแรมที่คุณไปนอน location ที่คุณไปอยู่ทุกอย่างไม่มีทางเหมือนกันคนที่คุณไปด้วยก็จะเปลี่ยน feel ของการที่คุณไปแล้ว ความรู้สึกจะเป็นยังไงร้านอาหารที่คุณเลือกถ้าคุณเปลี่ยนร้าน feeling ทุกอย่างก็เปลี่ยนหมดดังนั้นเนี่ยการที่คุณไปประเทศซ้ำๆเช่นสมมติว่าคุณไป สิงคโปร์บ่อยแล้ว มันไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณเปลี่ยน location และเปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง เปลี่ยนคนที่ไปด้วยบ้าง ไม่ได้หมายความว่าไปกับกิ๊กแต่หมายถึงว่าไปกับเพื่อนหลายๆกลุ่มนะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป ดังนั้นเราไม่ควรจะไปปิดกั้นตัวเองว่าโอ้เราไปแล้วเบื่อ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญครับ คนที่พาคุณผู้ชมเที่ยว แต่ละคน taste ไม่เหมือนกัน ชอบไม่เหมือนกันนะฮะแม้กระทั่งเราเอง แต่ละช่วงของชีวิตเราก็ชอบอะไรไม่เหมือนกัน มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยไปใหม่ได้ครับ ไม่ต้องคิดว่าโอ้ฮ่องกงฉันไปแล้วฉันไม่มาแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่า หรือว่าเราไปญี่ปุ่นบ่อยแล้วไปที่อื่นดีกว่า ลองไปดูนะครับ เปลี่ยนโรงแรม เปลี่ยน feel เปลี่ยนที่กิน และจะ get แบบเดียวกับผมว่าทำไมผมถึงไปที่เดียวกันประเทศเดียวกันหลาย ๆ ครั้งนะฮะแต่ feeling ไม่เคยเหมือนกันสักครั้งเดียวครับ นี่เขาเขาต้องการให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับอยู่บนอากาศนะครับ ก็คือจะไม่มีส่วนที่เป็นความแข็งๆ เหมือนโค้งเหมือนกับเมฆอะไรแบบนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะสปาที่นี่เนี่ยเขาก็บอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาต้องการจะ embrace ก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไร ภาษาไทยเขาต้องการจะ embrace view ก็คือต้องการจะให้เห็นวิวเต็มๆนะครับ ก็ไม่เคยเห็นสปาที่ไหนวิวขนาดนี้คือหลาย ๆ ที่สปาวิวสวย แต่ว่าโอเค ก็คงไม่มีที่ไหนสูงขนาดนี้ เพราะที่นี่คือสปาที่สูงที่สุดในโลกนะฮะแล้วเราก็จะเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าดีไซน์ของเขาก็คือว่าในในส่วนด้านในเนี่ยจะไม่มีอะไรที่เป็นแข็งๆเลย คือจะไม่มีเหลี่ยม ทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนกับโค้งไปตามให้เป็นภาพเหมือนกับก้อนเมฆนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ เราตอนนี้อยู่ชั้นเดียวกับเมฆนะครับ บางเมฆบางก้อนอยู่เตี้ยกว่าเรา อย่างนี้แปลว่าเรามาเหนือเมฆเหรอ อายแล้วเนี่ยมุกเนี่ย วิวสวยมากจริงๆอ่ะ แล้ววันนี้วันที่เราโชคดีเนาะวิวเคลียร์แทบจะแบบ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะได้ลองทรีทเมนต์ที่ผมไม่เคยลองมาก่อน ปกติการนวดก็คือนวดอ่ะใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นสปาที่ปกติคุณผู้ชมอาจจะเคยนวดที่มันใช้หินร้อน ที่นี่นี่เขาไม่ได้ใช้หินร้อนนะครับ เขาใช้เขาเรียกว่า lava shell ซึ่งมันก็เหมือนหอยใช่ไหมฮะอย่างนี้เลย ด้านหลังมีรูอย่างนี้ เขาบอกว่าเขาใส่ chemical อย่างหนึ่งเข้าไปทำให้มันร้อนขึ้นมา แล้วก็ใช้นวดตัว อืม เดี๋ยวจะได้ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ขอไม่โชว์นะอาย